สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าพลังงานความรักชาวธาตุน้ำประจำครึ่งแรกของสิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ และท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาหัวใจ แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย เลือกแบบที่ต้องการนะคะ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งกับพี่อาคาส่วนตัวนะคะ เรามาดูพลังงานความรักชาว ธาตุน้ำนะคะ ครึ่งแรกสิงหาคมค่ะ ดูซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ ครึ่งแรกชาวธาตุน้ำ ออกมาแล้ว 2 ใบเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณจะได้รับของขวัญ นะคะ สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่พิเศษที่สุดเลยนะคะ และก็คุณจะได้เหมือนกับว่าจะได้คิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี ได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เหมือนกับว่าอยากที่จะได้อะไร อยากที่จะมีความสุขอะไร คิดและดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะ ชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนอารมณ์ที่อ่อนไหวแล้วก็คิดเยอะคิดมาก เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเรารู้สึกว่าเราคิดเยอะไปมันจะไม่ดี ปล่อยวางในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็สิ่งต่างๆลงนะคะ มองด้วยเหตุและผลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะชีวิตของคนเรานะคะ สิ่งที่คุณคิดคุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ขอให้เดินไปสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องของความรักจะเจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านั้นก็จังหวะช่วงเวลาของชีวิตจริงๆ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ถูกใจมีคนเข้ามาให้เลือก ก็ใช้เวลาเรียนรู้รู้จักกับเขาไปก่อนนะคะ ว่า ครั้งแรกที่ได้พบเจอแล้วนั้นมันถูกใจแล้วนิสัยใจคอหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ากันได้ไหมนะคะ ก็ต้องปรับต้องจูนกันไปนะ ชาวธาตุน้ำ The Lovers ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ The Lovers ขึ้นมาใบแรกนะคะ King of Swords ราชาดาบธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำคุณอาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุลมนะคะ The Tower นะคะ เรามาดูซิว่าจะได้ไพ่อย่างไร 8 ถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าต้องตัดสินใจต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคานะคะ คู่ชีวิตของคุณอาจจะได้เป็นคนที่ เหมือนเขาเป็นคนมีเหตุและผลมากๆเลยนะคะ มีตรรกะมากๆเลยสุดๆ ราชินีไม้เท้าธาตุไฟนะคะ คุณอาจจะเป็นคน ชาวธาตุไฟ ซึ่งเป็นคนเก่ง มีเสน่ห์ ทำงานเก่ง มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ เป็นคนอารมณ์ร้อนและก็ใจร้อนนะคะ แต่คู่ของคุณจะเป็นคนที่มีเหตุและผลมากๆเลยนะคะ 5ถ้วย สิ่งที่เสียใจหรือว่า อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะยังไม่ได้ ผ่านพ้นไปนะคะ 1เหรียญแล้วก็7เหรียญ5ถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะพบเจออะไรที่มันค้างคาอะไรที่มันเสียใจอะไรที่ยังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์นะคะ ด้วยความที่ว่า1เหรียญคุณจะได้รับโอกาส คุณจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วย ได้รับเงิน ได้รับของขวัญ การ offer อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับคนใหม่ๆ หรือคนเก่าๆที่เข้ามานะคะ ชาวธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นคุณจะพบเจอกับใครที่เขามีเหตุและผล และมีตรรกะสูงมากๆ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือธาตุไฟนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอ มีความเป็นผู้นำ ระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ อาจจะทำงานที่แบบ เป็นคนที่ตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลสุดๆ จะคิดอะไรคำนวณอะไรเป็นเหตุและผล ตัดคือตัดจบคือจบค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ดุดันดูเท่ ดูมีเสน่ห์ แต่งตัวทันสมัย ชอบเป็นคนที่ดูแลตัวเอง เป็นคนที่เหมือนกับว่าสำอางอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความใจร้อนในบางครั้ง หรือถ้ามีความรักเข้ามานะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าสูญเสียความเป็นสาวเก่งและสาวแกร่ง นะคะ สาว working woman ทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้มีเหตุและผลให้มากๆ คุณจะเจอความรักที่คุณจะต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะ ชาวธาตุน้ำอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือก2คนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้เหตุและผลดีๆ ใครที่เข้ามามีความสุภาพบุรุษกับเรา อย่างที่บอกค่ะ เหมือนกับว่าคุณจะต้องคิด คุณจะต้องตัดสินใจ หรือว่าคุณจะต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ครึ่งแรกอาจจะรู้สึกว่ามันนิ่งๆเงียบๆเหลือเกิน หรือว่ามีอะไรที่กระทันหันเกิดขึ้น แต่มันจะมีโอกาสสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะได้พบเจอกับพลังงานเก่าที่รู้สึกว่าเข้ามาขอโทษ หรือว่าได้ให้โอกาสกันและกัน หรือว่าให้โอกาสได้เรียนรู้กันและกันแบบนี้ หรือว่าจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาทำให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจ ชาวธาตุน้ำคุณมีเสน่ห์อยู่แล้ว นะคะ มีเสน่ห์ดูแล้วอบอุ่นรู้แล้วมีเสน่ห์และมีความสุข มีเซนส์สัมผัสที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ใช้เซนส์และความรู้สึกของเรานะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ตัดสินใจได้เลือก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลด้วย ดูที่การกระทำกับคนคนนั้นที่เราได้พบเจอด้วยค่ะ ว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก ปล่อยและละวางออกไปนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งอยู่แล้วในตัว จงเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของตัวเอง แข็งแกร่งของตัวเอง มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่กระทันหันไปแล้ว หรือว่ากำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ มีเหตุและผลไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะ ช่วงชีวิตของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นความรักคุณจะเจอความรักและคู่รักแน่นอนที่มาดั่งพรหมลิขิตและโชคชะตานะคะ อาจจะตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่ามีความรู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะได้พบเจอเก่าหรือใหม่ในเวลาเดียวกัน หรืออะไรที่มันไล่เลี่ยกันที่เข้ามา เพราะฉะนั้นขอให้ตัดสินใจดีๆ เพราะว่าคุณเหมือนกับ จะได้รับสิ่งดีๆที่ดีกว่าอย่างแน่นอน ถ้าพลังงานเก่ามันไปไม่ได้นะ ชาวธาตุน้ำ ได้พบเจอสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนางฟ้ากันค่ะ สัก2ใบนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มาดูซิ ชาวธาตุน้ำค่ะ ขอ2ใบ If you believe ถ้าคุณเชื่อนะคะ เชื่อมั่นในความรู้สึกเซนส์ของตัวเอง ดูที่การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาของคนคนนี้ที่เข้ามาเป็นดั่งพรหมลิขิตของคุณนะคะ The Lovers นะ ขออีก1ใบค่ะ ใบนี้จะออกมา Take action คุณจะโดนใครบางคนในที่นี้ take action ถ้าคุณได้พบเจอนะคะ อาจจะเป็นเก่าหรือใหม่เข้ามาทำให้คุณได้ตัดสินใจ ทำให้คุณได้คิด ได้เลือกได้ตัดสินใจมันเป็นโอกาสจริงๆนะคะ เป็นความรักที่คุณจะต้องตัดสินใจคิดให้ดีๆ ว่าจะเอายังไงจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ สวยงามมากๆ สวยจริงๆ แต่บางสิ่งบางอย่างเราจะต้องแบบปล่อยละวางไปก่อนนะคะ ให้เวลานะคะ ทำหน้าที่ของความรักความสัมพันธ์ และในการตัดสินใจของเราด้วยนะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาขอ ไพ่สำรับนี้สีเขียวและสีส้มอย่างละใบค่ะ สีม่วงจะออกมา July นะคะ แสงแห่งพระอาทิตย์ที่มีคลื่นน้ำ คุณอาจจะพบเจอกับใครคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นไปได้อย่างที่บอกนะ น้ำไฟและลมนะคะ หรือคุณอาจจะได้พบเจอกับเขามาแล้วก็ได้ค่ะ นะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะได้พบเจอกับเขาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ออกัส ทำไมขึ้นมาแต่เดือนนะ แปลกจังเลยนะคะ ธาตุไฟนะคะ อาจจะพบเจอกับใครที่เกิดเดือนกรกฎาหรือว่าสิงหาก็ได้นะคะ ขอสีเขียวค่ะ happiness ขอสีส้มค่ะ ring คุณจะได้โอกาสนะคะ ที่จะถูก action การสวมแหวนหรือว่าการได้ตกลงในความสัมพันธ์ก็ได้ เป็นโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รักหรือว่า1เหรียญนะคะ เหมือนกับว่าได้รับของขวัญการ offer การดูแลหรือว่าโอกาสอะไรที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำมีโชคดีเรื่องของการเงินด้วย อาจจะได้รับของขวัญอะไรพิเศษอย่างที่บอกไปนะคะ ขอให้ตัดสินใจแล้วก็ทบทวนอะไรให้ดีๆ เพราะว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถึงแม้มันอาจจะยังไม่ใช่เลย หรืออะไรยังไงขอให้ สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างและเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องอะไรเป็นกำลังใจให้ชาวท่าน้ำทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครึ่งหลังนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ